ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC นะครับประจำช่อง YouTube นะครับของพ่อค้าใจดีนะครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับช่วงแรงๆนะครับของวันที่ 3 นะครับพฤศจิกายนนะครับปี 2565 นะครับ กับมื้อนี้นะครับพ่อค้ามีสินค้านะครับหนึ่งรายการนะครับมาเสนอนะครับให้พี่น้อง นะครับได้รับชมกันนะครับเป็น DC70 นะครับ ปี 58 นะครับขยายปาก95นะครับ ปรับสภาพนะครับเก็บงานเรียบร้อยนะครับ ไม่น้อยครับคันนี้ครับ 2,000 ครับพี่น้อง เอายังไงมารับชมคลิปวิดีโอกันมั่งนะครับ เกี่ยวดันข้อสปริงนะครับปากเลดข้อเลด นะครับ ยกตู้นะครับอีก2นิ้วนะครับตู้เบานะครับก็กินรอบเครื่อง พี่น้องท่านใดนะครับสนอกสนใจนะครับอยากได้รถเกี่ยวข้าวนะครับไปว่าในใส่ในครัวเรือนก็ดีหรือว่าใส่นะครับรับจ้างนะครับก็ดีนะครับสามารถที่จะ โทรสอบถามได้ครับกับพ่อค้าใจดี คือเก่าแหละครับเบอร์โทรเก่า0815445712นะครับ0815445712นะครับ มาเบิ่งนะครับ ช่วงจังหวะนะครับของการสรีระต่างๆนะครับท่านนี้นะครับปรับสภาพใหม่นะครับ ปรับสภาพใหม่ เปลี่ยนตูดใหม่เปลี่ยนฝาข้างใหม่ เก็บสีไม่รอบคันนะครับเช็คระบบไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับ เล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับ สำหรับราคาคันนี้นะครับก็อยู่ที่400,000นะครับ35,000 บาทนะครับ435,000 บาทนะครับจัดส่งฟรีนะครับ ขยายปากใหม่ๆนะครับเกี่ยวดันใหม่ๆ เสาข้อเสาตู้ดีนะครับข้อแตกข้อหักก็มีรอยเครื่องนะครับเครื่องดีบ่เคยแกะนะครับแกะงาน2 เส้นนะครับ เอาครับลูกค้าท่านใดก็สนอกสนใจนะครับ ยกหัวทีมงานลูกค้านะครับ0815445712นะครับ0815445712ว่าค่าจะดียินดีรับสายคือเก่าเด้อครับผมยังไงก็ฝากไว้นะครับ ฝากไว้ขั้นนี้นะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นรุ่นต่ำกว่า รุ่น68นะครับที่ทำการปิดการขายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็เป็นขั้นสุดท้ายนะครับในรุ่น68แต่สำหรับขั้นนี้นะครับ70ก็จะเป็นขั้นสุดท้ายอีกคือเก่านะครับแต่ละรุ่นนะครับของแต่ละปีนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ในเด้อครับพิจารณาเมืองนะครับ โอเคครับ จานสโลนะครับในเมือง ครับช่วงล่าง ครับ ปาก95นะครับเกี่ยวดันคอสปริงปากเลดคอเลดตู้เบานะครับเอกสารครบ พร้อมโอนนะครับผม